สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งเนาะ รถเมล์นะที่อยู่ในประเทศที่เจริญแล้วนะเวลาเดินทางนะจะสะดวกสบายปานใดจะเป็น อ่าระดับรถ VIP ของเขานี่นะมันเป็นแนวใดเนาะ ซึ่งรถสายนี้นะเป็นรถจากเวียงจันทน์ไปหาบัวแก้วนะ เป็นรถของ VIP บริษัทหนึ่งที่อยู่ในเวียงจันทน์นะ เห็นเป็นสภาพแบบนี้แล้วพวกเจ้าคิดอยากจะเดินทางกับรถ VIP ในนครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นไปหาบัวแก้วอยู่บ่นะ ก็เลยแห้งก็ว่ารถธรรมดานะ รถ VIP เนี่ยนะมันเป็นรถสองสั้นนะซึ่งมันจะมีเตียงนอนนะแต่ว่าระหว่างกลางที่ทางเดินนะคนขับรถหันเขาก็ยัง อ่าหับคนเข้ามานะเอาตั้งเสริมเรียนไปแล้วก็หับคนเข้ามาสภาพคนที่มาเก็บปี้นะอันนี้คือหลังจากที่ซื้อปี้ในเคาน์เตอร์แล้วออกมาข้างนอกนะสำหรับคนที่นั่งตั้งเสริมหรืออย่างก็ย่านะ เขาจะมาเก็บปี้แบบนี้นะ ปีนอยู่ในเทิงหัวเพิ่นแหละนะเก็บปี้อันนี้นะเก็บอ่าค่าตัว รถเมล์นะนะ สภาพการเดินทางอยู่ในประเทศค่อนข้างจะขัดข้องนะค่อนข้างจะบ่สะดวกสบายอ่าล่าสุดนี้เพิ่งเปิดรถระหว่างประเทศไปนะก็ซึ่งว่าเป็นรถค่อนข้างที่จะดีแล้วนะแต่เบิ่งสภาพรถอยู่ในประเทศตัวเองแท้ๆเป็นหยังนะคือบ่พัฒนาเรื่องนี้เป็นหยังคือบ่ใส่ใจชีวิตคนอยู่ในประเทศนะเป็นหยังคือบ่ อ่าอยากให้คนในประเทศตัวเองเดินทางไปสะดวกมาสะดวกนะบ่นะ คือมันต้องมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์เรื่อง การเดินทางหรือว่ารถนี่นะซึ่งมันก็มีปี้บอกกันแล้วว่ามันเตียงหนึ่งมันนอนได้สองคนซึ่งทางเดินนั้นก็ปะให้เขา เดินย่างไปสะดวกสบายเวลาไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากลางคืนนั้นมีได้คนไปเข้าห้องน้ำนะนะลุกลงมาหันก็ลุกบ่ได้จะออกจากเตียงก็ออกบ่ได้จิล ลงไปเข้าห้องน้ำก็ลงไปบ่ได้นะ สภาพ อ่าตอนนี้นะรถ VIP เนี่ยนะเท่ากับเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะ สมัยตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วนี่ถ้าจื้อความได้นะสมัยนั้นฮะนะขึ้นรถมาก็เป็นสิแหละนะ ขึ้นรถปุ๊บนี่จะเห็นรถอันนี้นี่ขนาด VIP ได้ธรรมดานี่พวกเจ้าจะคิดออกบอกว่ามันจะจำได้ แน่นปันปากกระป๋องเลยนะ แน่นนะ ผู้ที่นั่งตักกันได้ก็นั่งตัก ยืนซ้อนจนเบียดกันจังซี่ก็มีนะ เบียดกันจังซี่ก็มีนะ รถธรรมดาอันนะฮะนะที่แล่นกลางเว็น อันนี้รถ VIP แล่นกลางคืนนะ จากเวียงจันทน์ไปหาบ่อแก้วนะ คิดเห็นสภาพลุงขี้เหล้าขี้เมาหั่นนะนะ ที่ออกมาโวยวายว่าอยากให้อาชาติอื่นเข้ามาแบบว่าท่องเที่ยวหรือชวนเชิญนะ คนเข้ามาเที่ยวประเทศลาวนะ ถ้าโฆษณาเก่งแบบนั้น โฆษณาให้อ่ารัฐนะช่วยเรื่องนี่นะ ให้ความสะดวกสบายแก่คนในประเทศนะ ถ้าเกิดว่าขายปี้เต็มปุ๊บนี่บ่ให้ฮับคนขึ้นมาตื้มเด็ดขาดนะ รถคันหนึ่ง มันต้องเอาแบบนั้นนะ อันนี้นี่ปล่อยปละละเลยได้ บ่มีการกวดสอบกวดกาหยังนะ คนแน่นแล้วก็แน่นเข้าไปอีกนะ คนที่ซื้อปี้ซื้อปี้ VIP บ่แม่นว่าถูกๆใดนะ ซื้อปี้ VIP เทื่อหนึ่งหั้นนะนะ คนเฮาก็อยากได้ความสะดวกสบายแม่นบ่ แต่ว่าซื้อปี้ไปแล้วมันก็เสียความรู้สึกแบบนี้ แบบแน่นอัดตึ๊บปึ๊ดเข้าไปเต็มเหนียวไปแบบนี้นะ มันเสียความรู้สึกเสียเงินนะ คนที่ซื้อปี้ไป และอีกอย่างหนึ่งหั้นก็คือกัน อีตนสงสารคนที่เขานั่งอยู่ในเก้าอี้ตั้งแต่อันกลางคืนจนฮอดมื้ออื่นเช้าพุ้นน่ะนะ เพราะว่าเดินทางในทางไกล บ่มีความสะดวกสบายหยังเลยนะ บ่สมชื่อกับที่ว่าเอิ้นให้คนอื่นไปเบิ่งตึกสูงๆอยู่ในประเทศนั่นนะ จะไปให้เบิ่งตึกสูงหรือจะไปเบิ่งถนนหนทาง ไปเบิ่งปลากระป๋องแออัดก็บ่จักนะ เทื่อหน้านะโฆษณาเรื่องนี้นะ เรื่องอยากให้มีการรถได้หลายเที่ยวต่อมื้อ ใกล้บุญธาตุหลวงเข้ามานี่แฮ่งคักได้นี่นะ ปลากระป๋องแออัดนักพุดตุ๊ดนะ ต่างชาติเข้าไปนี่มันก็งงเลย Oh my God นั่นแหละนะ ความเจริญของประเทศลาว เขาจะตื่นตกใจแบบนั้นเนาะ Amazing ลาวนะ ซื้อปี้ VIP ขึ้นมาตกกระจายว่าซั่น นึกว่าอันรถอันธรรมดานะ อยากให้มีการพัฒนาเนาะ เวลาเห็นบ่ เวลาเข้าประเทศอื่นนั่น VIP เขาก็ VIP ได้เต็มแล้วเขาก็บ่เอาคนเพิ่มนะ พอเต็มปุ๊บนี่เขาก็ใส่รถเสริมเข้ามานะ รถอยู่ในประเทศลาวหั้นก็มีหลายคันอยู่ได้นะ หลายบริษัทอยู่นะ ต้องมีระบบระเบียบ พอเต็มปุ๊บบ่ให้เอาคนเข้าไปเพิ่มนะ ต้องเอารถเสริมเข้ามาเสียบปุ๊บ ในช่วงที่เทศกาลสินะ ต้องมีรถเพียงพอต้องมีรถเสริมนะอย่านานใหญ่หลายอย่าระหว่างประเทศเอาในประเทศนั้นให้รอดก่อนนะ เอาคนในประเทศนั้นให้รอดก่อน อ่าเที่ยวระหว่างประเทศค่ะนะมันก็มีสองฝั่งอยู่แล้วมีทั้งไทยทั้งลาวเนาะ ถ้าเกิดว่าคนลาวหันก็ข้ามไปด้าน พอข้ามไปแล้วก็อยู่ด้านก็มีรถเข้าไปปกสอยู่ อาติดกระด้านเขาก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่นะแต่ก็บ่ได้ลำบากแฮงแต่คนอยู่ในประเทศเขาขี่รถสายยาวนะ ขี่ไปหลายชั่วโมงสิบกว่าชั่วโมง มันต้องมีระบบที่ดีกว่านี้นะ เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเวลาเจอสถานการณ์สินะไผอยากมาเที่ยวอีกถามเนี่ยเป็นค่อยไปเจอสถานการณ์นั้นค่อยก็บ่อยากไปอีกได้ นะ มันหมดความรู้สึกมันเสียความรู้สึกนะ เมื่อยทั้งเมื่อยอีกต้องมาเจอสภาพแออัดนะ เอาให้มันพอดีอย่าเอาหน้านะเอาคนในประเทศไว้เสื้อรถว่าถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาเรื่องนี้นะเรื่องเล็กๆน้อยๆไปนะหลายๆจุดแก้ไขให้แต่ละจุดให้มันถึกบ่อนนะเทศกาลเอารถเสริมเข้ามาหรือว่าวันธรรมดาวันหยุดนี่นะเห็นบ่รถ อ่าคนหลั่งไหลกลับบ้านหั่นนะ เอารถเสริมเข้ามาถ้าเต็มแล้วนะคือเขาว่าอย่าเอาคนเข้ามาเพิ่มนะเอาคนเข้ามาเพิ่มมันก็เบียดเสียดกันนะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้นเขามาเที่ยวเดียวเขาก็ไม่อยากมานะคือก็ว่าหั่นแหละเพราะว่าเจ้าเป็นรถ VIP ซื้อตั๋วมาเขาก็อยากได้ VIP เนาะเจ้าต้องเข้าใจว่าคำว่า VIP บ่ ค่อนข้างที่อยากเป็นส่วนตัวเนาะบ่ได้อยากมาอันนั่ง สูดนั่งดมแออัดจะพืดตะพือเจ็บอัน เหี่ยวก็ไปเหี่ยวบ่ได้นะ <laughs> เนาะจัดสรรให้มันสมกับประเทศที่เจริญเอิ้นเขาไปเบิ่งตึกสูงเอิ้นเขาไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะลาวเจริญแล้วนะมันบ่ได้ล้าหลังผ่านมาสี่สิบเก้าปีแล้วห้าสิบปีนะ ยังได้ส่ำนี้นะ พัฒนาฝีมือการพัฒนาประเทศแน่เด้อนะอย่าเอาหน้าอย่างเดียวหลาย